สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ความสวยงาม นี่คือบึงบัวนะครับ บึงบัวสวยๆนะครับ ทั้งหมดมี4บ่อนะครับ บ่อสวยๆนะครับ มีเรือพายด้วยนะครับ มีเรือพายด้วย บึงบัวนะครับ อยู่ที่บ้านกันกงนะครับ ทางผ่าน นะครับ บ้านกันกง จังหวัดชัยภูมินะครับ ในเขตอำเภอจตุรัส นี่ สวยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรเกษตรผสมนะครับ เป็นเกษตรผสม เพราะเจ้าของเขาก็ทำ เกี่ยวกับเกษตรด้วย แล้วก็ทำร้านอาหารนะครับ มาแล้วชม มาแล้วชมนะครับ นี้บ่อที่1นี้บ่อที่2นะครับ บ่อที่2นะครับ แต่ละสายพันธุ์อันนี้เป็นบัวฉัตรบัวชั้นนะครับ ทางนี้จะเป็นบัวอีกชนิดหนึ่ง ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ดูความสวยงามของบัวนี้นะครับ บัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นสีเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ ชื่อเขามีอยู่เฉพาะนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดอกเขาดอกเขาดอกเขานะครับ สวยๆเขามีดอกสวยๆให้เราชมอ่ะ นี่ ดอกสวยๆเห็นไหมครับ นี่เขามีชื่อเขาเขามีชื่อเขานะครับ เมื่อกี้ทางเจ้าของเขาบอกแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้รับ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้ทำไงอ่ะนะครับ แล้วก็มีปลูกมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอม มีมะม่วงด้วยนะครับ มีบัวแล้วมีมะม่วงนะครับส่วนผสม สวนผสมนะครับ แล้วบึงนี้จะสวยมาก นี่ให้ดูบึงนี้สวยงามมากเลย นี่เห็นไหมครับ มะม่วงมะม่วงนะครับ นี่มะม่วงนะครับ แล้วมีกังหันลมนี่กังหันลมเล็กๆนะครับ พาเข้าเดินชมด้านนี้นะครับ ดูบึงนี้นะครับ มีศาลานั่งเล่น นะครับ มีศาลานั่งเล่นสวยๆ แล้วมีบึงนี่อยู่ติดถนน อยู่ติดถนนนะครับ ไม่ไกลจากถนนนะครับ ด้านนี้ นะครับเขาปลูกนะครับ ก็ขายด้วยนะครับ แล้วก็เปิดร้านอาหารแล้วมีที่นั่ง เห็นไหมครับ มีที่นั่งสวยๆ ที่นั่งสวยมากนะครับ ลงไปแล้วมีที่นั่งนะครับ อาหารก็มีแล้วแต่นะครับ มีเมนูอยู่ด้านหน้า แต่มาเขาปิดแล้ว นะ ทางร้านปิดแล้วนะครับ เป็นอยู่ที่ติดถนนเลยนะครับ แถวบ้านกันกงนะครับ บ้านกันกง นะครับ นี่ สวยงามชอบมากนะครับ เป็นอะไรที่ชอบมาก สวยไหมครับ สวยไหม พาเพื่อนๆมาแล้วสวยไหม นะครับ ดูบรรยากาศ แผ่นไป สวยไหมครับ นี่ นะครับ พาชมวันนี้ได้พาชมทำได้หลายคลิปเลย วันนี้ เนี่ยพาชมมีบรรยากาศดีๆ สวยๆงามๆพาเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมมีที่นั่งแล้วมีเรือ เดี๋ยวผมจะลงไปพายเรือ ลงไปพายเรือด้านล่างนี่แหละ ใครต้องการ <laughs> นะครับ นี่เขาบอกว่าสะเดา ทวายสะเดาจืดชิมแล้วขม <laughs> ชิมแล้วมันขมอะเนาะจะบอกว่าหวานได้ยังไงจะบอกว่ามันได้ไงขมเป็นคนกินขมอะ ทีนี้เราก็บอกว่ามันเป็นสบายแต่ถ้าเอาไปลวกน้ำร้อนแล้วมันก็จะมันนะครับ โทษทีมาเขาบอกจะถูกแล้วเป็นสะเดาจืดสะเดาสวายนะครับตอนเรากินดิบๆอย่างเงี้ยมันขมนะครับพอเอาไปลวกน้ำร้อนแล้วอะไรแล้วนะ อันนี้ฝั่งนี้นะครับก็คือต้นเขาใบเฉาก็คือมันแก่เต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวเวลานั้นไปเขาก็จะหลุดใบปุ๊บเขาก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมานะครับความสวยงามด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่อยู่ฝั่งนี้กับพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะครับจะมีมะม่วงนะมีมะม่วงนะฝั่งนี้เป็นบัวราชินีนะครับบัวราชินีแล้วก็ อันนู้นเป็นบัวฉัตรอะไร ฉัตรอะไรนะเมื่อกี้ คุณน้าเขาบอกแล้วนะครับจำไม่ได้นะชีวิตเป็นแบบนี้แหละนะครับจำไม่ได้แล้วมีอีกบ่อหนึ่งฝั่งนู้นเป็นบัวขาว ฝั่งนี้บัวขาว สวยๆนะครับสวยไหมครับนี่บ่อนี้นะครับ1 2 3 4บ่อที่4นะครับเป็นบัวขาว นะครับบึงบัว สวยๆนะครับ เขาก็ปลูกขายนั่นแหละนะครับแต่เขาก็เป็นธรรมชาติเพราะว่าเขาทำร้านอาหารนะครับร้านอาหารของป่า นี่สวยๆนะครับ เยอะมากนะครับ เขาใช้ EM นะครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ชอบมากตรงนี้นะครับชอบมากตรงนี้นะครับถามพี่เขาแล้วเขามาได้แฟนอยู่ที่นี่เขาเป็นคนฉะเชิงเทรานะครับแล้วมาได้แฟนอยู่ที่นี่แฟนทำเกษตรสวนผสม นะครับกับบรรยากาศดีๆลงมาด้านนี้ เห็นไหม สวยไหมครับ นี่ มีสะพานเดินนะครับมีสะพานเดิน สวยๆสะพานเดินสวยๆนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่สุดยอดตรงนี้แหละ นะครับสุดยอดตรงนี้แหละใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีชิงช้านั่งด้วย นะครับนั่งดีก็ดีนั่งไม่ดีมันก็จะตก นะครับนั่งดีก็ดีนั่งไม่ดีมันจะตกลงไปข้างล่างนะครับ นะ สวยงาม นะครับอยู่ใกล้ๆนี่ นะครับดูบรรยากาศ มีกังหันลมนะครับมีป้ายบอกชี้บอกนะครับ ร้านนี้ อู้ นิดเดียวเองนะครับพื้นก็เริ่มผุแล้ว นี่ นะครับ สวยๆ บรรยากาศนะครับ สุดยอดที่บอกว่ามีเรือเหรอครับนี่เราวันนี้เราจะลงเรือลำเดียวกันแล้วไปไหนไม่ได้นะครับลงเรือลำเดียวกันแล้วไปไหนไม่ได้ทุกคนต้องไปด้วยกัน พายได้นะครับพายได้แต่มีน้ำอยู่ข้างในก็อย่าเลยนะ อย่าเลยนะครับใช้คำนี้นะครับอย่าเลยนะเอายังไงเดี๋ยวนะครับความสวยงามมีให้รับชมนะครับกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้าง ใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้างนะครับสวยงามมาก อ่ะให้ชมบรรยากาศ ให้ชมยำบรรยากาศนะครับ
ไม้
อ่ะ
วันนี้ก็
สวยไหมครับ สวยไหม จูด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 นะครับเดี๋ยวยังไงขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับกับบรรยากาศบึงบัวบริเวณนี้นะครับเป็นบรรยากาศบึงบัวทั้งนั้นนะครับอยู่ที่บ้านกันกงนะครับในเขต
อันนี้ก็เป็นไม้ป่า
ติดกับจัตุรัสนะครับออกจากบ้านค่ายมาเนินสง่ามานะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีอะไรมานำเสนอ
บ้าน
วันนี้พาชมบรรยากาศทั่วๆนะครับสำหรับไลฟ์นี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหล็กแล้วก็เป็นไม้บางช่วงก็จะเป็นไม้แป้นไม้